ค่ะท่านผู้ชมมาอัปเดตบอนสีกันนะคะ วันนี้เอาไปเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะ มีพิเศษนะเมื่อเช้าไฟลืมมาออกมาให้เนาะกอนี้จะเป็นวิจิตรจินดาหน้าชมพูนะคะ กระถางใหญ่มากๆเลยนะ เป็นงานกอ ก็คือใบอะมือใหญ่กว่าไฟอีกนะ ต้นนี้นะใครสนใจนะ ลูกค้าคือเลี้ยงมาแบบนานเลยนะ ตัวเนี้ย เป็นกอเลยค่ะ สามสี่ ต้นในกระถางเลยค่ะสำหรับกอนี้นะคะ มานะคะกอนี้ใครสนใจนะคะ เอาไปที่อ่าไฟให้ไปที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ เนาะมีต้นเดียวนะ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นคุ้มๆเลย แล้วเป็นส่งฟรีด้วยนะคะ เดี๋ยวมาตรงนี้ค่ะจะเป็นเพชรจอมทองแผงนะคะสองต้นในกระถางเลยนะ ตัวนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะ คือสองต้นนะลูกค้าก็ตัวนี้สามร้อยบาทเนาะสามร้อยบาทนะคะสองต้นเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเป็นรณพักเนาะบอนใบยาวนะคะ ตัวนี้อยู่ที่สองร้อยบาทนะสองร้อยบาทค่ะเนี่ย ใบยาวๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพันดาวนะคะ พันดาวกระถางแปดนะสองร้อยบาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นเหล้าปี่งานกอนะคะเหล้าปี่งานกออันนี้เป็นไม้นอกตู้ทั้งหมดเลยนะลูกค้า เนาะที่อยู่ในกระถางแปดเนาะสองร้อยบาทได้ไปเป็นกอเลยนะคะเนาะแล้วก็เลือกสักสองกระถางหรือหนึ่งกระถางก็ได้ส่งฟรีแล้วนะคะ ตัวนี้นางกิรินีเทวีนะคะ มีหน่อแล้วไปคู่กับนางมนโทนะคะ ตัวนี้สองร้อยบาทค่ะสองร้อยบาทนะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเรืองพระนารายณ์ค่ะ ลูกค้าได้ไปสามต้นในกระถางเลยนะคะ สามต้นในกระถางตัวนี้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นปู่ชินนะคะ งานแบบมีหน่อแล้วนะคะ หน้าชมพูเลยตัวนี้ อ่า ตัวนี้สองร้อยบาทนะสองร้อยบาทค่ะ ตัวนี้จะเป็นนินไอยรานะคะ นินไอยรานะคะ เป็นหน้าแผงจะมีสามต้นในกระถาง คือเขาจะเป็นใบเขียว แต่ใบเขาจะหยึกหยักแล้วก็อ่ามีเส้นดำนะคะ ตัวนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเท้าจตุรพักษ์ป้ายนะคะ เท้าจตุรพักษ์ป้ายนะ มีหน่อแล้วนะคะ ตัวนี้สองร้อยบาทเท่านั้น กระถางแปดเลี้ยงนอกตู้ได้เลย เพราะว่านี้เป็นไม้นอกตู้นะ แล้วก็สีกาญจนาภิเษกค่ะ อันนี้นะคะสองต้นเลยนะ เจนหนึ่งนะ ลูกค้าสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วก็อ่า ปิดท้ายด้วยต้นนี้นะคะ จะเป็นอินทราชิตหน้าทองนะคะ ก็คือเป็นงานกอนะ ไม่ต่ำกว่าสามต้น สองร้อยห้าสิบบาทเนาะ ก็คือเป็นไม้นอกตู้แข็งแรงหมดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ปิดคลิปไปกับอ่าวิจิตรจินดาหน้าชมพูนะคะ ใครสนใจโทรมาหาฝ้ายได้เลยนะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ